You don't know the power of the dark side.
เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ
You are unwise to lower your defenses.
ครับตอนนี้เรา อยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับในคลิปนี้จะมาทั้งรีวิวแล้วก็มาทำความเข้าใจกับ skill ของอากัสนะครับผมกับ skin Darth Vader นะครับผมก็เป็น
The Force is strong this one.
Star Wars เนาะมาพูดถึง Passive กันดีกว่านะครับผม Passive ของตัวอากัสนะครับผมเป็นการตีธรรมดานี่แหละนะ
Your thoughts betray you.
ครับผม แล้วมันจะมีเกจพลังเห็นไหมครับใต้หลอดเลือดเนี่ยถ้ามันเต็มนะมันจะสามารถตีเบิ้ลได้นะครับผมตีเบิ้ลได้และไอ้ตีเบิ้ลเนี้ยหนึ่ง คุณจะได้เลือดนะครับผมได้เลือดได้ฟื้นฟูเด้งเลือดนะครับผมแล้วก็ตีไม่สนเกาะด้วยนะครับผมไม่สนดำแบบว่ามีเกาะขาวเกาะอะไรคือตีเข้าหมดเลยนะฮะประมาณนี้
There is no conquering.
ก็ดีครับ ผม
When I left you, I was but a learner.
ส่วน วิธีการตีครับผมตีธรรมดานะตี ธรรมดามันก็จะ
Now I am the master.
เพิ่มหลอดเพิ่มเกจตรงนี้ให้เต็มเร็วขึ้นนะครับผมมันจะมีหลายปัจจัยในการเพิ่มเกจตัวนี้นะครับผมก็
I am altering the deal.
skill สอง นะครับผมถ้าเราแทงโดนอย่างเงี้ย
Pray I don't alter it any further.
เราก็สามารถตีธรรมดาเพื่อที่จะเพิ่มเกจพลังตรงนี้ได้ให้มันเต็มนะเดี๋ยวดูดูหลอดเลือดนะ
The circle is now complete.
ผมจะลดเลือดตัวเองลงไปนะครับแล้วก็กดตีให้ดูครับว่ามันฟื้นเลือดจริงไหมน่าเห็นไหมถ้าตีธรรมดาจะไม่ขึ้นนะครับถ้าตีแบบว่ามี stack เต็มปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นแล้วนะครับนั่นแหละใช่เลย นะครับผม
The Force is strong this
ก็ถึงเหมาะกับการเล่นตัวนี้นะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมาะกับการเล่นอากัสเนี่ยก็คือการตีเร็วนะครับผมอ่าคราวนี้มันจะมีที่ว่าถ้าตีเร็วขึ้นใช่ไหมถ้าติดคีมันก็จะขึ้นหลอดได้เร็วเหมือนกันนะนี่คือ combo มันนะครับเป็นการตีเร็วติดคีนะครับผมก็คืออากัสนั่นเองนะครับผมอ่านั่นแหละครับผมคราวนี้จะมาพูดถึง
You are eager,
skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งของอากัสนะครับผมตัวนี้เลย
but useless to resist.
skill หนึ่งอากัสนะครับเป็นการเล็งเป้าหมายครับผม
This will be a day long remembered.
เนี่ยเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่อีกครั้งหนึ่งคือกดได้สองครั้งนะครับศัตรูที่โดนครั้งที่สองนี่ก็คือรับ damage นะ
When I left you, I was but a learner.
อ่าถ้า เกิดโดนศัตรู ครับติด stun นิดนึงแล้วก็ดึงเข้ามาหา เราครับผม
Now I am the master.
ดึงเข้ามาหาเราด้วยนะคือต่างคนต่างเข้าไปหากันนะครับผมแล้วก็พุ่งออกได้เหมือนกันนะครับผมทำให้การ
Your thoughts betray you.
แบบว่ามันจะสามารถขัดศัตรูได้หรือว่าจะขัดในอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะมันจะติด stun นะสังเกตดีๆครับผมเวลาผมเข้าไปหาศัตรูปุ๊บจะติด stun นะปึ๊บปึ๊บเนี่ยดึงเข้ามา
Be careful not to choke on your aspirations.
ติด stun จึ๊กหนึ่งอ่า ประมาณ ศูนย์จุดแปด หรือประมาณเนี้ยคือนิดนึงครับผมอ่านิดนึงแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่ามันสามารถขัดได้อ่าขัด skill ขัดอะไรที่เขากำลังไล่อยู่ได้นะครับ
All I am surrounded by is fear and death.
ผม skill นี้ เอาไว้ไล่ตามได้นะครับถือว่าถือว่ามันดีมากๆเลยอ่ะเออเป็น skill แบบเอาไว้ออกไว้เข้านะครับผมแม้มันจะช้านิดนึงตรงแอนิเมชันนะแต่ ว่า
You are unwise to lower your defenses.
ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นกิม มิคของมันแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่แบบไม่เวอร์เกินไปอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเข้าเร็วมันก็ไม่มันก็ไม่เชิงเวอร์นะแต่มันก็ดีนะครับ
The Force
แต่เข้าแบบนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่าดีนะครับผม
is with you.
อ่ะเข้าแบบว่ามี stun ด้วยดึงเข้ามาด้วยแล้วเราก็ตีได้เลย นะแต่ถ้าเกิดเขาหนีก็คือหนีได้ครับผมแต่ถ้าโดนจับปุ๊บอ่าโดนเราจับปุ๊บใช่ไหมเราเข้าไปหาได้เลยครับ
Be careful not to choke on your aspirations.
ผม เรามาดูเอฟเฟกต์ skill สองครับนี่ครับ skill สองของผมนะ แทงไปเรื่อยๆแทงไป เห็นไหมแทงแล้วมันจะติดคำสาปครับผมติดคำสาปนะศัตรูที่เดินไปเนี่ยมันจะมีเหมือน
All I am surrounded by is fear and dead men.
เหมือนเงาอะลางๆตาม ตามตีนน่ะ ตามพื้นน่ะที่มันเดินนะครับผม คราวนี้เวลาเราตีอ่ะคนที่ติดคำสาปนะครับผมเราตีนี่เกจเกจพลังข้างล่างใต้หลอดเลือดของเราเนี่ย passive เราเนี่ยจะเต็มเร็วนะครับผมยิ่งตียิ่งเต็มเร็วนะครับ
This will be a day long remembered.
ข้อดี นะดูดูแทง ติด slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในเวลาประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์จุดแปด วิประมาณเนี้ย เออมันก็ไม่นานเท่าไหร่นะแต่ว่าก็
The circle is now complete.
ไม่ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าเออมันติด slow นะครับผมติด slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมบอกเลยว่าดีนะครับผมเอาไว้ไล่ แล้วก็ต้องวิ่งตามนะวิ่งตามเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมถ้าเราวิ่งตรงเงาดำๆเนี่ยนะ
I am altering the demon.
เนี่ยมันจะไล่เห็นไหม ดูวึบเนี่ยเร็วขึ้นนิดนึงละเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม
Pray I don't alter it any further.
นี่ครับผมเราแทงไปหนึ่งทีครับผมเราเดินตามเลยนะเดินตามเงาเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมก็ใช้ในการตามศัตรูได้ครับผมตามศัตรูได้เลย
Your thoughts intrigue.
นะจะตามก็ได้หรือยังไงก็ได้ นะแล้วแต่เลยครับผมเรายิ่งตีปุ๊บเกจพลังเรายิ่งจะเต็มเร็วนะครับทุกอย่างทุกอย่างมันจะเป็น
You are beaten. It's useless to resist.
mechanic กับคือ combo กันหมดเลยนะครับผมอ่านี่ก็ คือว่าดีนะ
There is clear conflict.
แต่อย่างว่าครับผมคืออากัสเนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันแพ้ ซี ซี จริงไหมจริงครับผมตั้งแต่ทุก season แหละครับผมแพ้ ซี ซี เนาะ ในส่วนนี้เราต้องเข้าเป็นครับผมไม่ใช่ตัวเปิดแบบเปิดจึ๊กทีเดียวแตกถ้าเกิดแบบเปิดจึ๊กทีเดียวแตกก็คือดีครับของเต็ม
When I left you, I was but the learner.
ถ้าเป็น late game นะแต่ถ้าเป็นต้นเกมกลางเกม เนี่ยผมแนะนำว่าเข้าจังหวะสองจะคุ้มกว่านะแบบว่ามีแท้งเปิดให้แล้วเอ่อเอาไฟอะไรอย่างนี้เราค่อยเข้านะครับน่าจะดีกว่านะครับ
Now I am the master.
ผม
The force is strong with this one.
ถ้าเปิดนี่คือเปิดแล้วตายเลยเนี่ยแบบสุดยอดนะครับผม อ่านั่นแหละ มันใช้ combo คู่ ก็ ไม่ได้ combo ยากเลยสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Ultimate Skill กันก่อนดีกว่านะครับผม Ultimate Skill ของอากัสครับผม
The force all too
คือเดี๋ยวเลือดเราน้อยใช่ไหม ถ้าเราเปิด ulti ปุ๊บเราจะเป็นอมตะนะครับผมอมตะนะ ก็จะฟื้นเลือดด้วยอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับผม
Too
ทุกครั้งที่ตีครับผมมันจะฟื้นเลือดนะครับผม อ่าและเอฟเฟกต์ก็สวยขึ้นนะครับผม ก็ใช้ตอนที่เราสังเกตว่าเลือดเราเนี่ยมันเหลือน้อยนะ เราต้องสังเกตให้เป็นนะกับการใช้ skill ultimate นะครับผมอันดับแรกเลยหนึ่งเลือดเราค่อยๆลดลงลดลงลดลงจนถึงขีดที่แบบว่าเกินครึ่งแล้วกดใช้นะครับผม หรือกรณีที่ว่าเราเจอ mage หรือว่ามีตัวที่เป็น carry นักยิงเนี่ยทำ damage burst แรงๆแบบว่าโป้งเดียวแตกเราก็กดเข้าไปก่อนเลยก็ได้ครับผม
You are beaten. It's useless to resist.
ไม่ต้องอันนั้นนะ เราไม่ต้องแบบว่าเรารอแบบเลือดน้อยนะครับแล้วกด เราเราเราคิดในหัวไว้เลยว่ามันโป้งเดียวเราแตกนี่เรารีบกดปุ๊บแล้วเข้าเลยครับผมใส่ เลยครับใส่นัวเลยนะครับผม
The force is strong with this one.
แนะนำนะแนะนำนะ การมองให้มองอยู่สองอย่างนะครับผม อ่ะโดนลุมโดนลุมโดนลุมอย่างเงี้ย เลือดจะค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลด เรากดปุ๊บอันนี้ได้ครับผมเปิดเนี่ยเนี่ยเข้ามาอันนี้ combo นะ combo skill หนึ่ง skill สองครับผม
Your aspirations.
combo ค่อนข้างง่ายนะครับผม ให้เราเก็บ skill หนึ่งเอาไว้ด้วยนะ คือเริ่มมาครับผม เนี่ยดึงเข้าไปแทง
I am altering the deal.
อันนี้คือตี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 เลยนะครับผม
Alter it any further.
skill หนึ่งปุ๊บดึงเข้ามาต้องให้ดึงโดนด้วยนะ ดึงโดนแต่ถ้าดึงไม่โดนนี่คือ เราเรียกว่าไงล่ะ คือต้องเรียกว่า
All I am surrounded
ถ้าดึงไม่โดนเนี่ยเราต้อง
is fear and dead men.
ให้เพื่อนเปิด ก่อนเนาะ แล้วเราค่อยรีบตามเข้าไป fight ไปตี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 นะครับผมให้ skill ปัจเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ปัจจัยหลักนะครับผมตัว
There is no conflict.
key เลยคือ skill สอง นะครับผม skill สองขอให้โดนอ่า skill สองโดนนี่อะไรก็เอาไม่อยู่ครับผมแทงก็เอาไม่อยู่ครับผม
Your thoughts
แทงแบบตีเข้าลึกมาก โคตรดี และไอ้ ultimate skill ผมลืมพูดไปนะก็คือ มันจะช่วยให้เกจพลังของเราเนี่ยเร็วขึ้นเช่นเดียวกันกับ skill สองเลยครับผม
When I left all
เก็บเร็วขึ้นด้วยนะ เนี่ยทั้งเก็บเร็วขึ้นแล้วก็อมตะด้วยนะครับผม คือดีทุกอย่างยกเว้นกันซีซีไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ เนี่ย
I am altering the deal.
combo ง่ายๆครับ ผม combo ง่ายๆก็แค่หนึ่ง สอง
Pray I don't alter it any further.
เก็บ หนึ่งไว้ครั้งครั้งที่มันจะพุ่งออกอ่ะ เอาไว้พุ่งออกก็ได้ หรือเอาตามวิ่งตามไล่ตามก็ได้นะครับผม แค่นั้นเลยครับผม ที่เหลือมันจะอยู่ที่การเล่นของเราว่าเราจะเข้าจังหวะเป็นหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะว่าผมเล่นยังไงนะ มาแล้ว Star Wars มาแล้ว Darth Vader นะเออ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
build build ที่ผมจะเล่นนะ build นี้ก็คือเป็น build ที่จะ ไม่ไม่ออกรองเท้านะครับผมงั้นก็อาจจะเล่นยากไหมผมไม่มั่นใจนะ
Smash them!
แต่ละคนลองดูแล้วกันนะครับผมไม่ออกรองเท้านะเพราะเห็นหลายหลายคนก็ไม่ออกนะครับผมยูทูบเบอร์หลายคนที่ผมไปไปหาดูศึกษามาก็บางคนก็ออกบางคนก็ไม่ออกกันแล้วแต่บิวแต่ละคนไปนะครับผม โอเค ผมไปยืนกับใครวะเนี่ยฝ่ายตรงข้ามนี่แบบซีซีหนามากเลย <laughs> น่ากลัวจริงๆรอดูครับ โอ้ซีซีมา แล้ว
This will be a day long remembered.
อือหืออือหือ โฟเวียสเกมยังไม่เท่าไหร่อ่ะแปลว่าเรายังยังสู้เขาไม่เก่งนะครับต้นเกมเขาเป็นสาย
All I am surrounded by
skill ไง เออ
dead.
เออ เออ เอา เอาละเปิดสะท้อน ถ้ามี ulti ก็ไม่กลัวครับสะท้อนนะตัวนี้นะ
When I left you, I was but the learner.
เดี๋ยวรอก่อน นะ
Now I am the master.
เอ้ยเอ้ยเกือบ ยังไง ยังไงครับผมอ่ะโฟเวียสโฟเวียสตีเข้าข้าง เอ้ย มีคนมา มีคนมา นี่แทงหนึ่งทีปึ๊บ เอ้า อย่างวะ <laughs> กลับดีกว่างั้นนะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ เคลียร์ทีหนึ่งดิ เข้าจริงดิ
You are unwise to linger near defenseless.
เอ้ย ยังไงแต่โดน skill ทีหนึ่งเราก็แตกเหมือนกันนะ ผมไม่กล้าโดดเข้าไปใส่เมื่อกี้เลยนะ ถ้าเกิด stun เมื่อกี้ก็ถือว่าดีครับผม แต่ว่ามันยังไงดีอะคือมันจะแลกเกินไป เผลอๆมันไม่ตายด้วยซ้ำนะ ถ้าเลือดเราเหลือเยอะอีกสักประมาณเป็นข้อหน่อยมันมีสามข้อไงเออเป็นสามสามหลอดนะใช่ไหมสามหลอด น่าเสียดายตรงนี้แหละโอเค อันนี้ก็ไปต่อโอ้โหตีบ้านเรามันเลยครับ นี่มานี่นี่นี่มีเลือดแล้วก็มันอยากเล่นอยากเล่นเนี่ยดูดิโคตรแรงเลยดิโอ้โหดูดิโคตรแรงเลยครับผม โอ้ยขาสั้นวิ่งช้าไม่ได้ออกรองเท้า
I am altering the
skill สองมันหมดไง ถ้า skill สองไม่หมดแล้วก็แบบอืมเนี่ยได้ต่อเรื่อยๆเลย
pray and
ulti ก็มาแล้วเออแตกไปเลยล่ะ แตกไปเลยนะสอง kill แล้วนะ
Strong.
หลิงก็แบบมาแจกฟรีเป็นหนึ่ง kill อะ ไม่ต้องห่วงครับผมเกมเกมนี้แบบรับรองว่าผมจะเรียกตีนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอนนะครับผมเพราะว่าใส่ skin ในช่วงกิจกรรม คนหมั่นไส้อยู่แล้วนะครับผม <laughs> หมั่นไส้อยู่แล้วนะครับ ว่ากลัวเกิดนั่นแหละอากัสถ้าเกิดมันน่ากลัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แทงไปทีนึงแทงทีนึงดิ แทงทีนึงดิ แทงทีนึงดิไปไหนละ เฮ้ย วิบวับวิบวับเก่งว่ะ โอเคโอเคโอเคเราเคลียร์เลนต่อครับผม อากัสนี่ตีเร็วนะครับผมเอาไปดันป้อมได้เอาไปหลอยนู่นหลอยนี่ได้หมดครับผม ถ้ายิ่งเกิดแล้วนี่ลุมก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ก็เป็นอยู่นะถ้าเกิดเจอซีซีแบบว่าไม่ได้ตี อึ๊บอึ๊บ มี ulti ก็จริงนะเอามาตักแค่สี่วินะจำไว้แค่สี่วิหมดสี่วิคือตุยนะครับผมไม่เหลืออะไรเลยครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ แทงไปทีนึงแทงทีนึงมาตะมาแล้ววิบพุ่งหนีพุ่งหนีเอาจริงเอาจังเอาจริงเอาจัง หมดแล้วอมตะสวยแล้วอืม อ่ะกลับมาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ เผลอแบบเขาเรียกว่าเคลิ้มไปหน่อย ตีแต่ป้อม พอมันมาแล้วมันโถมใส่เรา เนี่ยเป็นคนหล่อกินหอมอะไรอย่างเงี้ยเออเนื้อหอมไง เป็นพ่อหนุ่มเนื้อหอมไงมี skin Star Wars มันเนื้อหอมไง คนมันเลยอยากเข้ามา เออเข้ามาเล่นด้วยอย่างเงี้ยเนี่ย ulti มาเลย ulti มาแทงแทง skill สองแทงเออกลัวที่ไหนล่ะกลัวแล้วก็ได้กลัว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 แล้วกลัวแล้ว <laughs> ulti หมดอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมีรถเมื่อกี้รถเมื่อกี้คืออะไร ใจเย็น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 โอ้โหโอ้โหเอาเอาเฮ้ยเอามาไงวะนี่หลิงมาไงวะหลิง สงสัยกลัวเสียหน้าตาแรกรอบแรกนี่มาแจกฟรีใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะถ้าดึงได้นี่ stun นี่ลากลงมาเลยนะ
Conflict.
ลากมากินนิ่มๆเลยนะ เดี๋ยวก็ระวังไว้ก่อนนะผมระวังไว้ก่อน มันซ้อนดี
Careful not to choke on your aspiration.
แต่ถามว่าเล่นหลิงเล่นเก่งไหมก็น่าจะมาซ้อมมือครับผมผมไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะ เก่งเวอร์ขนาดนั้นถ้าเก่งเวอร์ขนาดนั้นก็คือแบบเอาเรื่องอยู่ว้าวเสียวเฉียวเฉียวเสียวมากเลยทั้งเฉียวทั้งเสียวทั้งเสียว
When I left you, I was but the learner.
เอ อฟาร์มไปครับฟาร์มไป
The master.
มันจะวุ่นวายหน่อยครับมีซีซีเยอะมากทั้งจอห์นสันฝ่ายเราฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยเดี๋ยววับกลับไปก่อน
Understood.
โอเคครับมา อ้อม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 จัดการโฟเวียสก่อนโฟเวียสมาแล้ว อ้าวว่ายังไงครับโฟเวียสจ๋าดึงมาทีดิดึงมาทีดิถึงมาทีดิโอ้โห มาดับฉากก็มาแล้วตีครับผม ulti แล้วด้วยครับปั๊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 บ ulti ก็หมดแล้วด้วยเอาไงดีวะเออโดดเข้าไปอ่ะโดดเข้าไปขอแทงทีหนึ่งดิแทงทีหนึ่งดิดึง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  อีจอนสันมาจอนสันมา ปึ๊บปึ๊บตีตีนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอ้ยหนีหนีหนี เอาไม่ไม่ไม่เอาดิได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้ เมื่อกี้มีลุ้นนะแบบว่าเออมีลุ้นนะคิดในใจว่าเออน่าจะได้วะ เอาไปเอามา trade trade ไม่ trade ไม่สู้เขา นะครับผม trade ไม่สู้เนาะ เอาอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยหมาก็มาหมามาด้วยโอ้โหพ่อหนุ่มดูดพ่อหนุ่มดูดม้ามาส้มมาส้ม มาส้มคึกขนอง โอ้โหถอยก่อนถอยก่อนมาส้มคึกขนอง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ulti มันหมดละ <laughs> เกือบวูบนี่นี่มีคนนึงมีคนนึงอยู่นี่ มีคนนึงอยู่นี่ เฮ้ยว่าไงเฮ้ยว่าไงเอาโหมันกด spell ใส่เลยเว้ย กด spell ใส่เลยเว้ยเอาไงครับผมเอามันดิเอามันดิเพื่อนเอามันดิเอามันดิ ตีไม่ได้แล้วเสียดายตรงเนี้ย ถ้ามีตัวจับนะมันจะมันกว่านี้ตัวจับไม่มีไงทีมเรา ทีมเรามันมีอะไรบ้างมันก็มีแค่ ฮารี่เป็น block damage ได้ป่ะไม่มีอะไรละ ตัวจับก็น่าจะเป็นตัวนั้นตัวเดียวอ่ะอันดัตตัวเดียว อันดัตไปส่อง map ด้วยจับด้วยนี่มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามึงเปิดไปเลยสะท้อนนะมึงเปิดมาเลยแก้แค้นมาเลย ulti แล้วตอนนี้ ulti อ่า ulti แล้วรีบตีเอาเลือดคืน ตีเลือดคืน เฮ้ยหมามาหมาส้มมาอีกแล้วหมาส้มมาอีกแล้วตีหมาส้มนี่ทุกคนตีตีตีหมาส้มแล้ว ตีทำไมล่ะหนีดิ <laughs> ulti หมดจะไปสู้เลย เออดีมากดีมาก ไม่มีใครมาใช่ไหม เดี๋ยวรอเล่นนะผม นี่เสียงทางสายลม เสียงทางสายลมก็จะออกแนวคล้ายๆกับดาบฉะก็คือวิ่งเร็วด้วยนะครับแล้วก็มี อ่ามีห้อยคีนิดนึงนะครับผมตีเร็วเยอะขึ้นนะครับผมน่าจะสามสิบห้ามั้งแต่ก่อนมันสี่สิบแล้วมันเร็วแบบเร็วมากนะครับโดน nerf ไปแล้ว นะมาแล้วจ้าหนุ่มนักซิ่ง สกอยมาแล้วโอ้โหสกอยขี่กับสกอยชนสกอยหลบสกอยเอ้ยเอ้ยชนใครวะเนี่ยเอาแล้วไงกูเอาแล้วไงชนมั่วมาแล้วโอ้โหสี่ห้าตัวห้าตัวนี่หว่าโอ้โหยิงอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่งอันตีไม่ไหวเพื่อน
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใยดี
เกินไปเอ้ยเกินไปเยอะไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยชนไปเอาคืนแทงหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมทำอะไรไม่ได้แล้วเฮ้ยม้าส้มม้าส้มจะมา ม้าส้มจะมาไอ้รถอืมเมื่อกี้ขี่เฉียดเลยนะเนี่ยเสียวจี๊ดจัด ลงไปล่างแล้วจะอ้อมกลับมาแล้วครับอ้อมกลับมาแล้ว เราดูในแบบก่อนเสียวๆว่ะ ตอนนี้คือหลายอย่างมากเอาจริง
The Force is with you.
เฮ้ยผมเห็นหลิงว่ะ หลิงนี่ตัวดีเลยล็อกหลิงไว้ดิ เอ้ยยะเอ้ยยะหลิงแตกไปซะแล้ว ยังไงม้าส้มม้าส้มยังไงยังไงม้าส้มม้าส้มยังไง ulti ulti มานี่ม้าส้มก็แตกไปไม่ได้เล่นอะไรเลย <laughs> ไม่ได้เล่นอะไรกับเขาเลย อืม ใจเย็นๆนะใจเย็นนะทุกคนนะ เป็นอากัสนะแต่ว่ารู้สึกว่าแทงมากเลยตอนนี้คือแบบรอ ulti อย่างเดียวเลย <laughs> ทีมเขาก็แบบตัวชนตัวเข้าแบบโหดมาก แล้วใครพาไปตีวะเนี่ยตีหลอดเพื่ออะไรวะโอ้โหเสียเลือดฟรีเลย ตีล่อเหรอ
The Force is strong this
อ่าเคลียร์ไปเคลียร์ไปครับผมตอนนี้ต้องการของต้องการ item มากๆครับผม late game ผมก็จะได้พวกคีใหญ่พี่อะไรเงี้ยมันได้ของ damage เยอะมันก็จะทำให้เรานี่ตีได้เร็วแบบว่า ปิด damage ได้เร็วนะครับ นะ กระตุ้นนี่ก็ดีอยู่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บมีใครอยู่ไหมวะต่อไปเป็น
Your thoughts betray you.
ฮัชนะครับผมมันชื่ออะไรวะฮัชคอลนะครับผม ถุงมืออ่ะจะเบอร์จะเบอร์จะโอ้โหกด ตีตีแทงไม่ถึง ไม่หรอกเมื่อกี้ผมเบอร์เมื่อกี้ผมเบอร์นิดหนึ่ง
Careful not to choke on your aspirations.
เบอร์นะเบอร์แบบเบอร์แปลกๆจะกด skill ดึงก็แหละไปกด skill สอง อ่ะ ไปด้วยได้ไหมอ้าวเฮ้ย
Circle is now complete.
แย่งที่นั่งแย่งที่นั่งเลยเฮ้ย <laughs> แย่งที่นั่งกันอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะงั้นกันเรียนไปก่อนแล้วกัน กันไปนะจ๊ะ อ้าวโอ้โอ้เออเอออ้าวโอ้อ้าวยาวยาวนี่แม่งปั๊บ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 ปิ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บออกไม่ได้เลยโอ้โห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 อะไร อะไรก็ไม่รู้ มั่วไปหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงหลิงหลิงยังไงหลิงยังไงหลิงไงเอาโห skill ติด cooldown อยู่ ตามไม่ทันวะ เดี๋ยวก่อนเถอะ มีใคร
All I am surrounded by is fear and dead men.
ให้ ฉันได้เล่นหรือเปล่า อยากไม่มีเลยเว้ยโอเคนั้นเปิด map แล้วใช่ไหมนะอืม เคลียร์เลนไปแล้วกันเนาะเคลียร์เลนไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวมันก็มากันเลนของมันหรอกมา
It's useless to resist.
แล้วก็ไปเล่นทางอื่นครับผมน่ามันมาจริงๆด้วยนะครับผมไอ้ตัวนี้ late game เราก็ตีมันง่ายขึ้นนะครับผมต้นเกมเราสู้ไม่ได้หรอกมันมันเก่งต้นเกมกว่าเราเก่งกว่าเราตอนต้นเกม เอ๊ะมีคนซ้อนท้ายไปซะแล้ว
This will be a day long remembered.
แตกแล้วด้วยเอาเข้าสิครับผมนี่แทงหนึ่งที skill สองโดนนี่ยังไงก็แตก ยังไงก็แตกยังไงก็แตกกูจะแตกแล้วเนี่ยเออมา ulti มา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 มันมาแล้วโอ้โหมาเยอะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มัน skill มันติด cooldown อยู่ ulti อะ ยังไม่น่าเล่นยังไม่น่าเล่น ตั้งสิบเจ็ดกว่าวิสิบห้าวิตอนนี้
Your thoughts betray
เยอะอยู่นะมาถุงมือครับผมกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนผมมาแล้ว ตีดูดเลือดคลีนะครับผม เอาละบ่นละ
There is no conflict.
บ่นละ ใจเย็นๆนะจ๊ะ อย่าเพิ่งบ่นนะจ๊ะ ช่วยๆกันก่อนนะจ๊ะ ผมไม่ได้มากับเขานะ ผมโซโล่ <laughs> โซโล่นะจ๊ะ เราไม่ได้ ไปมากับเขาอย่า
You are unwise to lower
เพิ่งบ่นนะจ๊ะเอาแล้วชนแล้วเว้ย ดึงเข้าดิแทงเข้าไป เออเออนี่นี่นี่ยังไงต่อ โอ้สปินหนีเลยฮะ แตกชัวร์จบ อ่า เรียบร้อย มาดิ เอาไง เอาไง หลิงหลิง
I am altering the deal.
หลิงจะเล่นแล้ว หลิงจะเล่นแล้ว
Pray I don't alter it further.
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ มาแล้วแต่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 ตึมเรียบร้อยปึ้มบึ้มแตกเรียบร้อยหลิงอ่ะ เป็นไงสายห้าวแต่ต้นเกมอ่ะ เฮ้ยหมาส้มมาหมาส้มมาคึกขนองแล้วมันคึกขนอง แทงหน่อยแทง skill สองโดนแตกครับผม ของมันแรง นี่แค่ได้ถุงมือเนี่ยถุงมือบูฟรีนนะเนี่ย โอ้โหกรงเล็บสุดยอดเลยนะ มันของแท้จริง ๆ เลย นี่นี่เข้ามาพร้อมเลยมาโดดสิโดด ulti นะ ulti นะ ulti นะ ขอให้ได้ตีเฉยๆนะไม่สนใจนะ เรียบร้อยครับผม ขอให้ได้ตีครับผมโคตรจึ้งโคตรจึ้งอ่ะ
Lower your defenses.
ข้างบนเหรอฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ่ย มีใครไหมแถวนี้มีใครไหม ซิ่งแล้วนะซิ่งนะเนี่ยซิ่งนะเนี่ย เนี่ยยังอุยังอุตส่าห์ยิงอีก ไอ้ป้อมนี้ไม่มีใครมาเคลียร์ให้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันตอนนั้นอ่ะ เออไม่มีอะไร
This will be a day long remembered.
ไม่มีอะไรคิดไปเองมา เคลียร์เลนต่อ แต่ว่าเคลียร์เลนคนเดียวมันรู้สึกโล่งๆเกินไปนะรีบเคลียร์ดีกว่า
You are eating
เดี๋ยวมันจะมาเป็นหมู่คณะ
this.
เฮ้ยข้างบนข้างบนเขาเริ่มเห็นแล้วนะ อ้าวแอคแท็กอีกแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยใจเอาแล้วเว้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ บอกมันก่อนนะรถมาแล้วนะ เต้นเต้นเต้นเคลียร์เลนดิโอ้ยเจ้าโหตกใจหมดเลยโอ้โหมาไงวะ ดีไม่ชน
Dead men.
โอ้โหแต่ชนก็อาจจะแค่อาจจะรอดหรือเปล่าแค่นั้นเอง ยังไงเพื่อนยังไงเอ้ยอ้าวติดคือติดคือ อาตีไปตีไปตีไป เดี๋ยวสักหน่อยจะจะเอาหลอดอยู่ มาส้มมาส้มมาว่ะเอ้ยเอ้ยอันตีใส่ครับเปิดสเปลด้วยครับกระตุ้นกระตุ้นตีกระตุ้นตีตุ้นตีตีตีรัวๆตีรัวๆแตกหมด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 
Now
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพื่อนไปไหนวะอยู่นี่เองอยู่นี่เองแตกห้าครับผมอ่ะมันเกิดมันเมื่อกี้ทีมไว้มันเกิดทำไมวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
The force is strong with this one.
มันเกิดก่อนตัวหนึ่งแล้วนะ มาเคลียร์เลนก่อนแล้วกัน เรสลี่มันเกิดเรสลี่เกิด โอเค
I am altering the deal.
attack the Lord นะนะเขา attack the Lord นะเนี่ยเข้าใจไหมทุกคน
Pray I don't alter it any further.
มีใครจะมาไม่เอ่ย เนี่ยผมก็พูดคนเดียวอย่างนี้ไปเรื่อยแหละ <laughs> ไม่ได้เปิดไมค์กับเขาหรอก เออ ก็เขามองแบบจะดีมากอะนะว่าผมกำลังตีอยู่มาช่วยผมตีหน่อยอะไรเงี้ยโอ้ยขอบคุณพุทโธธรรมโมสังโฆ อย่างน้อยๆโบรดี้ก็ยังเห็นผมในสายตา มา คราวนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะเดินหน้าสู้แล้วนะครับผม เนี่ยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ไอ้นี่โอ้โหหายไปครึ่งหลอดเกินครึ่งเกินครึ่ง โดนทีเดียวนะ ดีก่อนละงั้นนะจึ๊กหนึ่งทีอันตีเข้าเลยครับผมเอากระตุ้นจะมาแล้วกระตุ้นจะมาแล้วอุ้ยแตกรัวๆแตกรัวๆน้องแตกรัวๆแตกรัวๆน้องแตกรัวๆหลิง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  ขึ้นรถด้วยแต่กู้อันตีหมดโว้ย โอ้โห ซิ่งซิ่งเลี้ยวชนแน่กูโอ้ว้าว เดี๋ยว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  ล็อกหัวมัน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 
Soldiers now.
ทุบไปเออทุบทีหนึ่งก็แตกนะเอออีกตัวหนึ่ง มีคนหลุดรอดม้าส้มหลุดรอดมาได้ยังไงม้าส้ม ไปไหนนี่ไม่ให้รอดหรอกม้าส้มนี่เรียบร้อยครับผมจับม้าส้มเข้าคุกไปแล้วนะ ส่งกระบอกครับผม ไปในที่ที่เขาควรไปนะครับ ตอนนี้เราก็แค่เล่นต่อครับปึ๊บ
Thoughts.
อ่ะตีบ้าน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 อ่ะมันมาเว้ยเมียนตีไม่กลัวครับผม ถอยก็ได้นะครับป้อมแตกแล้วก็ถอยสิครับ เฮ้ยยังไม่ยังไม่จุ้ยจุ้ยจุ้ยเฮ้ย ดีไม่โดน
This will be a day long remembered.
โอ้โหข้างหลังข้างหลังข้างหลังชนหลังว่ะชนหลังเข้าว่ะ ทันไหมเนี่ยไม่น่าจะทันมั้ง ขีใหญ่มาแล้วโอ้โหวิปลาสผมมาแล้วสุดยอดแล้วผมคีใหญ่นะ เพิ่ม damage critical แล้วผมตีติดคีด้วย ยิ่งติดคีผมได้เกียรติพลังเยอะนะ อะไรอีกแล้วนี่โอ้โหมึงต้องโดนต้องโดนแตกไปหนึ่งตัวหลิงแตกไปแล้วเพื่อนเอ๋ยแตกสองแล้วครับผมแตกสองช่วยหน่อยดิ ดับเลย จบได้ไหมจบบ้านได้ไหมนิดเดียวได้ไหม จบให้หน่อยชนเอามันสุดเอามันสุดเออเข้าไปแตกงั้นแหละดีมากเออมึงไม่ตีบ้านให้กูสักหน่อยเหรอเพื่อน ตีบ้านเถอะกูจะบอกมึงยังไงดีวะ ฮัลโหลเออขอบคุณขอบคุณเออดีดียังเดินมาตีให้อยู่ <laughs> ขอบคุณครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นให้ดูนะผมอากัสอ่ามันมาโชว์สกรีนก็ว่ากันเถอะนะผมฝีมือก็อาจจะไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นแต่ว่าก็พอเล่นได้ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมชอบการรีวิวนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ให้กับใครให้กับผมเลยเออเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับผมบ๊ายบายครับ